สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อเหมือนจะอยู่คู่กับสังคมเรามาตลอดเลยนะคะ ก็คือเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ แต่เราจะมองผ่านมุมมองทางประวัติศาสตร์กันนะคะ อิงจากเนื้อหาในบล็อก Dolravee Slow Life Investor ค่ะ
ครับ น่าสนใจครับ
คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยเนาะ แต่มันหยั่งรากลึกมานานมาก การคุยวันนี้เราจะลองไล่ดูกันค่ะว่า หน้าตา รูปแบบมันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ตั้งแต่สมัยโบราณนู่นเลย จนถึงปัจจุบัน
อืม ครับ การย้อนดูประวัติศาสตร์แบบนี้น่าจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าจริง ๆ ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดในยุคเราๆ แต่เป็นสิ่งที่เอ่อคนแต่ก่อนเขาก็เจอก็ต่อสู้กันมานาน การเข้าใจรากเหง้าของมันก็น่าจะให้มุมมองใหม่ๆกับเราได้ครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ ย้อนไปไกลมากๆเลยนะคะ สมัยเมโสโปเตเมีย อู่อารยธรรมแรก ๆ เลย เขาบอกว่ามีหลักฐานบันทึกบนแผ่นดินเผาเลยนะคะ เกี่ยวกับพวกเอ่อการติดสินบน การขู่กรรโชก หรือแบบว่าการช่วยพวกพ้องตัวเองในหมู่เจ้าหน้าที่ที่คุมทรัพยากรหรือเก็บภาษีนะคะ
ครับครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดจากตรงเนี้ยคือ พอมีเรื่องอำนาจ การจัดการทรัพยากรเข้ามา มันก็เกิดช่องว่างให้คนหาประโยชน์ส่วนตัวได้ทันทีเลยนะครับ เหมือนเป็นเรื่องที่มาคู่กันตั้งแต่แรก ๆ เลย
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ พอขยับมาดูยุคคลาสสิก อย่างกรีกโบราณที่เราชอบพูดถึงเรื่องประชาธิปไตย ก็ยังเจอเรื่องติดสินบน หรือการแบบใช้เส้นสายทางการเมืองอยู่ดี
อืมครับ
ส่วนในสาธารณรัฐโรมัน อันนี้เหมือนจะหนักเลยนะคะ เขาว่าการซื้อขายตำแหน่งการติดสินบนกลายเป็นเรื่องปกติมากๆในการเมืองยุคนั้น
ใช่ครับ ถึงขนาดมีคนมองว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำให้สาธารณะโรมันเอ่อล่มสลายไปในที่สุด
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ คือมันแสดงให้เห็นว่าคอร์รัปชันที่มันฝังรากลึกมากๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องศีลธรรมส่วนตัวนะ แต่มันกัดกร่อนความเชื่อมั่น กัดกร่อนประสิทธิภาพของระบบการปกครองไปเลย แม้แต่ในระบบที่พยายามจะดีแค่ไหนก็ตาม มันก็มีความเปราะบางตรงนี้อยู่
ค่ะ พอเข้าสู่ยุคกลาง อำนาจก็เปลี่ยนรูปแบบไปอีก มีทั้งระบบศักดินาที่ขุนนางมีอำนาจเยอะ
ครับ แล้วก็อำนาจทางศาสนาอย่างคริสตจักรคาทอลิก
ๆ คอร์รัปชันมันก็ปรับตัวตามไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในระบบศักดินาก็อาจจะเป็นเรื่องการใช้อำนาจขูดรีดภาษีชาวบ้านเกินควร ส่วนทางศาสนาตัวอย่างที่ชัดมากๆ แล้วคนก็พูดถึงบ่อย คือการขายใบไถ่บาปหรือ indulgences
อ๋อ ที่จ่ายเงินเพื่อล้างบาปน่ะเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือใช้ความเชื่อมหาประโยชน์ทางการเงิน ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่ที่นำไปสู่การปฏิรูปศาสนาในเวลาต่อมาด้วยนะครับ
โห ฟังดูแล้วมันปรับตัวเก่งจริง ๆ นะคะ เนี่ยพอมาถึงยุคล่าอาณานิคมกับปฏิวัติอุตสาหกรรม สเกลมันต้องใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแน่ ๆ เลย
แน่นอนครับ ยุคล่าอาณานิคมนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการคอร์รัปชันระดับโครงสร้างเลยก็ได้นะครับ มหาอำนาจยุโรปใช้อำนาจกองทัพ เข้าไปกอบโกยทรัพยากรแรงงานจากดินแดนอื่น เจ้าหน้าที่ที่ถูกส่งไปประจำตามอาณานิคม ก็ใช้อำนาจสร้างความร่ำรวยให้ตัวเองกันไป
กลายเป็นเรื่องปกติไปเลย
ครับ ส่วนพอเกิดปฏิวัติอุตสาหกรรมอำนาจก็เริ่มย้ายไปสู่กลุ่มทุน บริษัทใหญ่ ๆ มากขึ้น ก็เกิดรูปแบบคอร์รัปชันใหม่ ๆ ตามมาอีก อย่างเช่น การผูกขาดตลาด การล็อบบี้ทางการเมืองเพื่อให้ได้เปรียบคู่แข่ง หรือได้สัญญาสัมปทาน
เหมือนกับว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ทางเศรษฐกิจสังคม มันจะเปิดช่อง เปิดโอกาสให้คอร์รัปชันรูปแบบใหม่ ๆ เกิดขึ้นมาได้ตลอดเลยนะคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ มันชี้ว่าคอร์รัปชันไม่ใช่แค่เรื่องพฤติกรรมไม่ดีของคนบางคน แต่ยังโยงกับโครงสร้างอำนาจโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างแยกกันไม่ออกเลยครับ
แล้วพอมาถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ จนถึงปัจจุบันล่ะคะ เราเห็นข่าวใหญ่ ๆ บ่อยมาก ทั้งคดีดัง ๆ อย่างวอเตอร์เกตในอเมริกา หรือการยักยอกเงินในประเทศกำลังพัฒนาที่ส่งผลเสียต่อการพัฒนาโดยตรงเลย
ใช่ครับ มีกรณีศึกษาเยอะมาก แต่ในขณะเดียวกันเอ่อความพยายามที่จะต่อต้านมันก็ดูจะจริงจังมากขึ้นเหมือนกันนะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็มีความตื่นตัวเรื่องผลกระทบมากขึ้นครับนำไปสู่การสร้างกลไกต่อต้านในระดับโลกเลยเช่น มีอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต หรือ ยู เอ็น ซี เอ ซี
อ๋อ ที่เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศเหรอคะ
ครับ เพื่อร่วมมือกันกำหนดมาตรฐานทางกฎหมายทำให้การทุจริตหลาย ๆ รูปแบบเป็นอาชญากรรม ส่งเสริมความโปร่งใส และก็มีองค์กรอย่าง Transparency International ที่ทำดัชนี ซี พี ไอ วัดการรับรู้คอร์รัปชันในภาครัฐทั่วโลก
ค่ะ แต่ถึงจะมีเครื่องมือพวกนี้ เหมือนคอร์รัปชันมันก็ยังหาทางไปต่อได้เรื่อย ๆ อยู่ดี
ใช่เลยครับ ความท้าทายใหม่ ๆ ก็เกิดขึ้นตลอด โดยเฉพาะในยุคดิจิทัลนี่ซับซ้อนขึ้นไปอีก มีทั้งเรื่องอาชญากรรมไซเบอร์ การฟอกเงินผ่านระบบการเงินโลกที่มันเชื่อมโยงกันหมด การฉ้อโกงในบริษัทข้ามชาติใหญ่
อืม ต้องปรับตัวตามกันตลอดเลยนะคะ
ๆ ครับ ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศ แล้วก็ต้องปรับปรุงกฎหมายให้ทันสมัยอยู่เสมอครับ
ฟังมาทั้งหมดนี่ เหมือนว่าการคอร์รัปชันมันเป็นเงาตามตัวอารยธรรมมนุษย์จริง ๆ นะคะ คือมันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนวิธีการไปเรื่อย ๆ ตามยุคสมัย ตามเทคโนโลยี แต่แก่นของมันคือ การใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกไม่ควร เพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือพวกพ้อง ก็ยังเหมือนเดิมเลย
เป็นภาพสะท้อนที่เอ่อน่าคิดมากครับ การที่เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์อันยาวนานของมันเนี่ย ก็ไม่ใช่แค่ดูว่า เออ สมัยก่อนเขาทำอะไรกัน แต่เพื่อทำความเข้าใจกลไกปัจจัย ที่ทำให้มันยังอยู่กับเรามาได้ตลอด อาจจะช่วยให้เราออกแบบวิธีรับมือในปัจจุบันและอนาคตได้ดีขึ้น เท่าทันมันมากขึ้นครับ
ค่ะ
คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องกลับไปขบคิดกันต่อก็คือ เราจะเอาบทเรียนจากทั้งความผิดพลาด ความสำเร็จในอดีต มาปรับใช้ยังไงได้บ้าง เพื่อสร้างสังคมที่มันโปร่งใสขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น ท่ามกลางโลกที่มันซับซ้อนขึ้นทุกวันแบบนี้แหละครับ